สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Space Boomerang ผมกำลังพาเพื่อนๆไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็น feel ประมาณเขาใหญ่มีพื้นที่สีเขียวร่วม หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่จะมีอะไรบ้างเราไปดูพร้อมๆกันครับ ที่นี่ชื่อว่า Wisdom Valley Pattaya อยู่บริเวณเขาไม้แก้วห่างจากตัวเมืองพัทยาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีกิจกรรมมากมายสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ ที่สำคัญคือฟรีไม่ต้องเสียค่าเข้า จากที่จอดรถเดินเข้ามาจะพบร้านอาหารร้านกาแฟเบอร์เกอร์ ให้นั่งทานตอนค่ำจะบรรยากาศดีมากๆบริเวณนี้เป็นโซนของเด็กๆครับ ข้างๆเป็นโซนสเก็ตบอร์ดมีลานกว้างมีเนินให้ออกลวดลายกันได้เต็มที่มาถึงจุดนี้ครับเด็กๆชอบกันมาก ไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างเหมือนจริงเอามากๆ โดยเฉพาะตอนที่มันแหกปากร้อง ต้องมีเสียงกรี๊ดกันบ้างไม่จากเด็กก็ผู้ใหญ่ที่นี่อนุญาตให้พาน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้ แต่เจ้าของต้องรักษาความสะอาดอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับและนี่คือจุดไฮไลท์ของที่นี่เลย ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปผมก็เห็นภาพม้านี่จากหลายที่เลยไปสืบค้นดูว่ามันคือที่ไหน จึงได้รู้ว่าอยู่ใน Wisdom Valley นี้ กลางคืนไฟน่าจะสวย ผมจะพาเพื่อนๆเดินเล่นไปดูรอบๆให้ทั่วก่อนเดี๋ยวเราแวะมากันอีกทีครับ จุดนี้เป็นลานสเก็ตหรือจักรยานสำหรับเด็กๆ เขาทำสนามอย่างดีมีโค้งมีเนินให้เด็กๆเล่นกัน เย็นๆบรรยากาศดีครับ ผู้ปกครองก็นั่งเล่นนั่งคุยสังสรรค์กันได้ พื้นที่เขากว้างมากนะครับ ใครมาก็พกน้ำดื่มมาทานด้วยก็จะดี เหมาะที่จะมาช่วงเย็นเดินสบายอากาศต้นไม้เยอะเป็นแบบสไตล์อังกฤษ ด้านในสุดจะมีคาเฟ่ตั้งอยู่ชื่อเดอะชาเล่คาเฟ่ ตั้งอยู่บนเนินเขาเห็นวิวเมืองพัทยา และยังได้ชมพระอาทิตย์ตก นั่งทานกาแฟแป๊บเดียวก็เริ่มมืดแล้ว หน้าหนาวนี้ก็จะมืดเร็วด้วย เราจะเดินย้อนกลับมาทางเดิมครับ จุดนี้คนยังมาเล่นกันไม่ขาดสาย จริงๆผมว่าผู้ใหญ่ก็ชอบแหละ ถ่ายรูปก็สวย โดยเฉพาะตอนมีแสงไฟ ก็เล่นกันได้เรื่อยๆครับ อยู่กันได้ยาวๆถึงสองทุ่มลืมบอกไป ที่นี่ยังมีสนามบาสเกตบอลขนาดมาตรฐานให้เล่นถึงสองสนาม สนามฟุตบอลก็มีให้เล่นอีก หรือใครจะวิ่งจ็อกกิ้งหรือสายปั่นจักรยานพื้นที่รอบบึงนี้ก็เหมาะมากเลยครับ ห้องน้ำที่นี่มีขนาดกว้างขวาง และยังมีล็อกเกอร์เก็บของ และห้องอาบน้ำให้บริการอีกด้วย ผมประทับใจที่นี่มาก ก็เขาบริการให้สักขนาดนี้ และขอย้ำอีกครั้งทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนี้ คือฟรีนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวกันเยอะๆกับสถานที่ดีๆแห่งนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ